คำถาม การ์ดจอ 3060 กลับมาผลิตใหม่ หรือสถานะล่าสุดในปี 2026 มีข่าวลือและข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วิกฤตหน่วยความจำ หรือ VRAM Shortage ปัจจุบันปี 2026 ตลาดกำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรมการ์ดจอรุ่นใหม่อย่าง GDDR7 ที่ใช้ในซีรีส์ RTX 50 ทำให้การ์ดจอรุ่นใหม่มีราคาสูงมาก และของขาดตลาด ทางเลือกราคาประหยัด NVIDIA ต้องการการ์ดจอที่ราคาเข้าถึงง่าย หรือ Budget GPU มาเติมเต็มตลาดระดับเริ่มต้น เพราะ RTX 4060 หรือ RTX 5060 ในตอนนี้อาจจะมีราคาสูงเกินไปสำหรับบางกลุ่ม ความนิยมค้างฟ้า RTX 3060 ยังคงครองแชมป์การ์ดจอที่มีคนใช้มากที่สุดใน Steam Hardware Survey การนำกลับมาขายใหม่จึงมีความเสี่ยงต่ำ เพราะตลาดรองรับอยู่แล้ว รายละเอียดที่คาดการณ์รายละเอียดที่มีข้อมูลหลุดออกมา ช่วงเวลาวางขาย คาดว่าเป็นช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2026 มกราคมถึงมีนาคม สเปคยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นรุ่น 12 กิกะไบต์รุ่นยอดฮิต หรือ 8 กิกะไบต์รุ่นลดสเปค ราคาคาดการณ์มีการวิเคราะห์ว่าควรจะต่ำกว่า 200 ดอลลาร์ ประมาณ 6,000 XX ถึง 7,000 XX บาท ถึงจะคุ้มค่าในยุคนี้ แม้จะมีข่าวการผลิตใหม่ แต่เทคโนโลยีข้างในยังเป็นสถาปัตยกรรมเก่าอย่าง Ampere ซึ่งจะไม่รองรับฟีเจอร์ใหม่อย่าง DLSS Frame Generation ที่มีในซีรีส์ 40 และ 50 ค่ะ คุณกำลังวางแผนจะประกอบคอมใหม่ในงบประหยัด หรือว่ารออัปเกรดจากรุ่นเก่า ควรฟังเราต่อก่อนค่ะ หากมีการผลิตใหม่จริงตามข่าวลือล่าสุด อัปเดตมกราคม 2026 คาดว่า RTX 3060 ล็อตใหม่ปี 2026 จะเริ่มวางขายตามช่วงเวลาดังนี้ค่ะ ช่วงที่เริ่มผลิต ไตรมาสที่ 1 ของปี 2026 มกราคมถึงมีนาคม ช่วงที่ของถึงหน้าร้าน หรือ Retail Availability คาดว่าจะเริ่มเห็นของวางขายจริง ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ถึงมีนาคม 2026 ค่ะ เนื่องจากโดยปกติหลังจาก NVIDIA แจ้งพาร์ทเนอร์ เช่น ASUS MSI Gigabyte ให้เริ่มสายการผลิตใหม่ จะใช้เวลาประมาณ 4-8 สัปดาห์ ในการผลิตและกระจายสินค้าไปยังตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก คำถามว่าทำไมถึงต้องผลิตใหม่ตอนนี้ หรือวิกฤตปี 2026 สาเหตุที่ทำให้ RTX 3060 ถูกคืนชีพขึ้นมาในปีนี้ มีปัจจัยหลัก 3 อย่างค่ะ วิกฤตแรมการ์ดจอ หรือ VRAM Crisis ปัจจุบันแรมรุ่นใหม่อย่าง GDDR7 ที่ใช้ในการ์ดจอซีรีส์ 50 มีราคาสูงและขาดแคลนมาก ทำให้การ์ดจอรุ่นใหม่ทำได้ยาก และราคาพุ่งสูง การปรับกลยุทธ์ของ NVIDIA มีข่าวว่า NVIDIA ตัดสินใจลดการผลิต RTX 5070 Ti และ 5060 Ti รุ่น 16 GB ลงถึง 30-40% เพื่อนำชิปไปใช้ในส่วนที่กำไรสูงกว่า ทำให้ตลาดระดับเริ่มต้นไม่มีของขาย ช่องว่างในตลาด RTX 3060 ใช้แรม GDDR6 ซึ่งยังมีsupply เสถียรกว่า และราคาถูกกว่า จึงถูกดึงกลับมาเพื่อเป็นตัวเลือกราคาประหยัดสำหรับคนที่งบไม่ถึงหมื่นบาท สเปคที่ต้องลุ้น ณ ตอนนี้ยังมีกระแสข่าว 2 ทาง ว่าตัวที่จะผลิตใหม่จะเป็นรุ่นไหน รุ่น 12 GB ตัวที่แฟน ๆ ต้องการมากที่สุด เพราะแรมเยอะและแรงคุ้มค่า รุ่น 8 GB มีโอกาสสูงที่ NVIDIA จะเลือกผลิตรุ่นนี้เพื่อกดราคาให้ต่ำลง คาดการณ์ว่าอาจจะเปิดตัวที่ต่ำกว่า 7,000 บาท มุมมอง partner แม้จะเป็นการ์ดจอรุ่นเก่า แต่ในแง่การใช้งานปี 2026 มันยังเล่นเกม 1080p ได้ลื่นเกือบทุกเกมค่ะ แต่คุณจะพลาดฟีเจอร์ Frame Generation ของซีรีส์ 40 และ 50 ซึ่งช่วยเพิ่ม frame rate ได้มหาศาล รอดูช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ หากราคาเปิดตัวมาสูงเกิน 8,500 บาท การขยับไปเล่นมือ 2 หรือมองหา RTX 4060 ช่วงจัดโปรโมชั่น อาจจะคุ้มค่ากว่าในแง่ของเทคโนโลยีระยะยาวค่ะ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดปี 2026 ได้ NVIDIA จะต้องตั้งราคาให้ดึงดูดใจ ราคาในต่างประเทศ คาดว่าอาจจะเปิดตัวที่ประมาณ 199 ถึง 250 ดอลลาร์ ราคาไทยคาดการณ์น่าจะอยู่ช่วง 6,900 ถึง 8,500 บาท หมายเหตุ ราคานี้เป็นเพียงการคาดการณ์จากฐานราคาชิปเก่า และต้นทุนแรม GDDR6 ในปัจจุบัน หากเปิดตัวสูงกว่า 9,000 บาท ความคุ้มค่าจะลดลงมากเมื่อเทียบกับ RTX 4060 ค่ะ มือหนึ่งที่ค้างสต็อก ราคาจะค่อนข้างกระโดดและหายาก บางร้านยังขายอยู่ที่ 10,000 ถึง 11,500 บาท ซึ่งไม่แนะนำให้ซื้อราคานี้แล้วค่ะ มือสองสภาพดีมีประกัน เป็นช่วงราคาที่คนนิยมที่สุดในตอนนี้ รุ่นเริ่มต้น 2 พัดลม 6,500 ถึง 7,500 บาท รุ่นท็อป 3 พัดลมหรือ RGB 7,800 ถึง 8,900 บาท เปรียบเทียบความคุ้มค่าในปี 2026 RTX 3060 12 GB 7,000XX ถึง 8,000XX บาท แรมเยอะ 12 GB ทำงานกราฟิกดี แต่เทคโนโลยีเก่าไม่รองรับ Frame Generation RTX 4060 8 GB 9,500 ถึง 11,500 บาท กินไฟน้อยมาก มี DLSS 3.0 หรือ Frame Generation แต่แรมให้มาแค่ 8 GB RTX 5050 8 GB 8,500 ถึง 9,500 บาท เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดปี 2026 แต่ประสิทธิภาพดิบอาจจะพอๆกับ 3060 ค่ะ ถ้าเน้นความคุ้มค่าที่สุดและรอได้ ให้รอดูช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมค่ะ หากล็อตใหม่เปิดราคามาไม่เกิน 7,500 บาท จะเป็นการ์ดจอที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับงบประหยัดในปีนี้เลยค่ะ แต่หากเปิดมาแพงกว่านั้น การขยับไปเล่นซีรีส์ 40 หรือ 50 จะเป็นทางเลือกที่ทันสมัยกว่าค่ะ แม้จะมีข่าวว่าราคาการ์ดจอรุ่นใหม่ซีรีส์ 50 พุ่งสูงขึ้น แต่ RTX 3060 เป็นสถาปัตยกรรมที่เก่าถึง 2 เจเนอเรชันแล้ว อย่าง Ampere หาก NVIDIA ผลิตออกมาเติมตลาดในจำนวนมากจริง ราคาอาจจะทรงตัวหรือลดลงได้ เมื่อความต้องการเริ่มอิ่มตัว ในงบใกล้เคียงกันยังมี Intel Arc หรือ AMD Radeon รุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะออกมากดราคาได้เสมอค่ะ ถ้าคุณกำลังทำงานด้าน AI การจำลองข้อมูล หรือตัดต่อวิดีโอที่ต้องใช้ VRAM 12 GB ในราคาประหยัด การมีตัวนี้สำรองไว้ถือว่าอุ่นใจ เพราะการ์ดจอรุ่นเริ่มต้นใหม่ๆ อย่าง 4060 หรือ 5050 มักจะให้แรมมาแค่ 8 GB ซึ่งอาจไม่พอสำหรับงานเฉพาะทางบางอย่างค่ะ สำหรับการเล่นเกม เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากค่ะ จะเริ่มรองรับฟีเจอร์ที่ 3060 ไม่มีมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ซื้อเพื่อประกอบคอมงบประหยัด รอดูราคาเปิดตัวล็อตใหม่ หากเปิดมาในช่วง 7,000 XX ต้นๆ ถือว่าน่าสนใจค่ะ ข่าวการผลิตซ้ำในปี 2026 นี้ เกิดขึ้นเพื่อแก้ขัดวิกฤตแรม GDDR7 ขาดแคลน ดังนั้นเมื่อปัญหาการผลิตรุ่นใหม่คลี่คลายลง คาดว่าปลายปี 2026 หรือ 2027 ราคาของรุ่นเก่าอย่าง 3060 จะร่วงลงอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ คำถามคือว่าทำไมแรม PC ราคาแพงหูฉี แต่แรมการ์ดจอ 3060 ถึงยังมีของ มีสาเหตุหลักมาจากเทคโนโลยีคนละยุคกันค่ะ สาเหตุหลักที่ทำให้ RTX 3060 12 GB ไม่ขาดแคลนเท่าแรม PC มีสาเหตุหลักดังนี้ค่ะ ใช้เทคโนโลยี GDDR6 คนละสายการผลิตกับ AI RAM PC DDR5 ทับ HBM ปัจจุบันปี 2026 ผู้ผลิตชิปยักษ์ใหญ่ เช่น Samsung SK Hynix และ Micron ทุ่มกำลังการผลิตเกือบทั้งหมดไปที่แรมความเร็วสูง อย่าง HBM เพื่อป้อนตลาด AI ทำให้แรม PC ทั่วไปขาดแคลน และราคาพุ่งสูง แรมการ์ดจอ 3060 ใช้เทคโนโลยีที่เก่ากว่าและอยู่ตัวแล้ว สายการผลิต GDDR6 ไม่ได้ถูกแย่งชิงไปทำชิป AI มากเท่ารุ่นใหม่อย่าง GDDR7 ที่ใช้ใน RTX 50 Series ดังนั้น NVIDIA จึงสามารถหา supply เม็ดแรมรุ่นนี้ได้ง่ายกว่า และราคาถูกกว่ามากค่ะ RTX 3060 คือทางออกของวิกฤต GDDR7 ในขณะที่การ์ดจอรุ่นใหม่ๆ ในปี 2026 พยายามจะขยับไปใช้ GDDR7 แต่กลับเจอปัญหาของขาด และราคาต้นทุนสูงมาก จน NVIDIA ต้องลดการผลิตรุ่นใหม่อย่าง RTX 5070 และ 5060 ลง การหยิบ RTX 3060 12 GB กลับมาผลิตใหม่ จึงเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาด เพราะใช้เม็ดแรม GDDR6 ที่ตลาดมีเหลือเฟือ มาอุดช่องว่างตลาดระดับกลางที่ของกำลังขาดนั่นเองค่ะ ต้นทุนการผลิตชิปเก่าหรือ Mature Node ชิป GPU ของ 3060 ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เก่ากว่า อย่าง 8 นาโนเมตรของ Samsung ซึ่งโรงงานผลิตมีกำลังเหลือ และไม่ได้มีdemand แย่งชิงเท่าเทียมกับเทคโนโลยี 3 นาโนเมตร หรือ 5 นาโนเมตร ที่ใช้ทำชิป AI หรือมือถือรุ่นท็อปในปัจจุบัน สถานการณ์ราคาปี 2026 แรม PC DDR4 ทับ DDR5 ราคาแพงวิกฤต หากต้องประกอบคอมใหม่ ให้พิจารณาซื้อเท่าที่จำเป็น เช่น 16 GB หรือ 32 GB อย่าเพิ่งจัดเต็มค่ะ แรม DDR4 แพงขึ้นแต่ยังถูกกว่า DDR5 เป็นทางออกสำหรับงบประหยัดอย่าง AM4 หรือ Intel Gen 12 ถึง 14 บางบอร์ด ล็อตใหม่ปี 2026 รอโปรโมชั่นกลางปี ช่วงเทศกาลลดราคา 6.6 หรือ 9.9 อาจพอมีดีล combo เช่นเมนบอร์ดบวกแรมที่คุ้มค่าค่ะ